มาเลยครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium Education ขับ 4 ตัวท็อปสุด ปี 2016 ครับ ไมล์160,000 กว่ากิโลครับ คันนี้สีบรอนซ์แม็กสวย หน้าท้ายเดิมไม่มีประกันชนหนักแต่อย่างใด รถในสภาพพร้อมใช้งานสวยๆ เหมือนออกป้ายแดงเลยทีเดียว กับราคา 659,000 บาทเพื่อนๆ ออกรถเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยครับ สวยงามลงตัวทุกมิติ รถครอบครัว7ที่นั่งคันนี้ ขับสนุกจุใจแน่นอน ใครสนใจรถจอดอยู่ทุ่มกระแบน สมุทรสาคร รีบด่วนครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้มีพรมกระดุม 6D มาให้เรียบร้อยแล้ว จอมอนิเตอร์ทุกอย่างครบครันพร้อมใช้งาน ใครต้องการรถสมรรถนะดีๆ สวยๆ คันนี้ถูกสุดแล้ว 659,000 บาท ใครสนใจนัดหมายดูรถได้ครับ ใครอยู่ไกลวิดีโอคอลได้ครับ รีบจองด่วนเลยนะครับผม ที่นี่มีบริการหลังการขายให้นะครับ มี warranty ให้นะครับ มีบริการการจัดส่ง ขับรถส่งถึงหน้าบ้าน ถึงมือลูกค้าด้วยเช่นเดียวกัน ใครสนใจต้องรีบแล้ว โทรมาที่ 0885845375